สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรเมธ สร้อยเงินครับ เลขที่ 18 อยู่ชั้นม.1/5 ก็เป้าหมายของผมครับ ผมจะปลูกต้นพลูด่าง ใช้วิธีการปักชำ เพราะว่ามันดูแลไม่ยากครับผม ทนโรคทนแมลง ช่วยฟอกอากาศภายในบ้านด้วยครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าครับผม จะเริ่มปลูก คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปของสัปดาห์ที่ 2 แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 รวมกันครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 พฤศจิกายนครับ ปี 2564 ก็วันนี้ผมจะมา ปลูกต้นพลูด่างลงดินครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเป็นกระถางครับ แล้วก็ช้อนสำหรับ ตักปุ๋ยนะครับแล้วก็มีเป็นดินร่วน แล้วก็ ปุ๋ยเร่งใบเร่งรากครับ สำหรับต้นพลูด่างนะครับ ผมก็ได้ทำการแช่น้ำไว้เพื่อให้รากงอกตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 แล้วครับผม โอเค ก็มาทำการ ปลูกกันครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรเมธ สร้อยเงินนะครับ ผมเลขที่ 19 ครับ อยู่ชั้นม.1/5 ก็วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 ของการปลูกต้นไม้ครับผม เป็นวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤศจิกายนครับผม ก็วันนี้ผมจะมาบอกข้อดีของการปลูกต้นไม้ครับ ข้อ 1 ครับผมการปลูกต้นไม้ช่วยสร้างความร่มรื่นภายในพื้นที่ปลูกครับผม อย่างผมเนี่ยปลูกต้นไม้ในบ้านครับผมก็จะสร้างความร่มรื่นภายในบ้านครับ ปลูกเยอะ ร่มรื่นเยอะครับ แล้วก็2ช่วยสร้างความรับผิดชอบภายในตัวเองครับ ผมต้องตื่นมา รดน้ำต้นไม้เช้าครับ แล้วก็มารดน้ำต้นไม้อีกทีตอนเย็นครับ ผมปลูกเป็นพลูด่างเนาะก็ อย่ารดน้ำเยอะมากเกินไปเดี๋ยวดินมันจะ ชื้นมากแล้วก็รากก็จะเน่าครับผมก็ สร้างความรับผิดชอบด้วยครับ3ครับแน่นอนครับปลูกต้นไม้ช่วยลดโลกร้อนครับผมปลูกเยอะก็ช่วย ลดโลกร้อนได้เยอะครับผมก็ อยากจะชวนให้ทุกคนนะครับมาปลูกต้นไม้กันนะครับผมลดโลกร้อนครับผมแล้วก็สร้างความรับผิดชอบให้กับตัวเองด้วยครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย